ในเรื่องของ สงขลาเนี่ยให้เป็นนะครับซึ่งปีนี้ก็มีกิจกรรมมาตลอดนะครับ และสิ่งที่ตามมาก็คือ จะมีการเกิดการสร้างรายได้ให้กับประชาชนพันให้งานเดินวิ่งครั้งนี้ได้เป็นที่แพร่หลาย และมีผู้มาร่วม กิจกรรมเดินวิ่ง เป็นจำนวน
ประจำอยู่ลึกตลอดมานะครับขอบคุณครับ
ครับอันนี้เป็น ภาคใต้ในภาพรวมนะฮะ ครับแล้วลำดับต่อไปนะฮะ ก็ต้องฝากทางจังหวัดนะครับ
เป็นภารกิจหนึ่ง ของคนสงขลาโดยภาพรวม ที่จะต้องช่วยกันเป็นเจ้าภาพที่ดี เพราะถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งอบจ.สงขลาเพียงมีส่วนร่วมสนับสนุนงบประมาณเพียงบางส่วนที่จะทำให้กิจกรรมนี้เกิดขึ้น เจ้าภาพหลักก็คือเทศบาล เราต้องร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีต้องดูแลนักท่องเที่ยวนักกีฬาที่มา อย่างฉันพี่น้อง และทำอย่างไรให้เขามีความสุขกับการที่เข้ามาอยู่ที่บ้านเรา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่
ทั้งหลาย งานเดินวิ่ง หาดใหญ่มาราธอนนานาชาติ ครั้งที่สิบก็หมายความว่าเราจัดมาแล้วเก้าครั้ง แต่นั้นจะต้องมีหลายภาคส่วนที่ก็เกี่ยวข้องนะครับ ต้องให้การสนับสนุนทั้งเรื่องคนเรื่องสถานที่เรื่องงบประมาณ และทราบว่างบประมาณยังขาดนิดหน่อยนะครับสำหรับค่าอาหารอะไรนิดหน่อย สมาคมส่งเสริมกีฬาเทศบาลนครหาดใหญ่ที่ ที่เทศบาลได้ให้งบ ซึ่งแน่นอนว่ารายได้ส่วนหนึ่งก็ต้องมาจาก การขายเสื้อการ แต่ของของเทศบาลนี่น่าจะพอแล้วนะครับ รองรับท่านทั้งหลายในวัน ที่มีการวิ่งใน ครั้ง
คุณพีรยศนะจัดครั้งแรกนี่มีประมาณรวมทั้งหมดประมาณพันสาม ปีที่แล้วเนี่ย
ผมเห็นหลายๆปีนะครับ งานก็ประสบผลสำเร็จแล้วก็คนมาเยอะนะครับ ก็ถือว่ากับเหมือนกับวิ่งอะครับ มาครั้งแรกเขาเห็นเขาประทับใจเราก็ต้องกลับมาอีกแต่นี่ที่ผมจัดเพิ่งเสร็จไปเมื่อวานเนี่ยครับ ปีที่แล้วมาไม่กี่ทีมเอง ปีนี้มาเกือบสามสิบทีมนะครับ ทีมหนึ่งก็หลายคนนะครับ
ก็ต้องเจรจากันแต่เนิ่นๆครับ เอ่อ ท่าน สื่อมวลชนมากเลยนะครับ อย่างแรกโรงแรม อย่างที่สองร้านอาหาร อย่างที่สามไม่ว่าจะเป็นการคมนาคมขนส่ง ตุ๊กตุ๊กหรือรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรืออย่างอื่นๆ มีผลเป็นวงจรทางเศรษฐกิจได้หมด ในการรับนักท่องเที่ยวอย่างแท้จริง และส่งผลต่อความเจริญ ส่งผลต่อรายได้ ส่งผลต่อเศรษฐกิจ
ครับแหมมีมีพี่โตแซวบอกว่าพ่อแม่พวกเดียวกัน ไม่เป็นไรครับพวกเดียวกันเราสนับสนุนกันควักเนื้อกันเชิญ
นักวิ่งส่วนใหญ่จะออกมาแล้วล่ะ ในเรื่องของเศรษฐกิจช่วงนั้นก็จะ วางสร้างสีสันสร้างความคึกคักให้กับหาดใหญ่มากขึ้นรายการ